พ่อของลูกเนี่ย สนิทกับพ่อของหนูบิวตี้นะ เธอสัญญากับแม่ได้ไหมว่าจะดูแลน้องให้ดี
อ้วนแล้วยังใส่แว่นอีก
ทน
อ้วนแว่นอ้วนแว่นอ้วนแว่น
ฝืนอารมณ์ที่มี
พาเธอมาสานต่อธุรกิจของพ่อเธอให้ได้
ฐานะในวันนี้ฉัน
เธอต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ว่ามา
ควรทำยังไง
ฉันจะให้ตามที่เธอขอ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ยังไงฉันก็ไม่ไปทำงานกับนาย
แต่เธอลองไปคิดดูนะ
ที่มากวนหัวใจ
ฉันกำลังขาดคน
ไม่
เริ่มที่จะหวั่นไหว หัวใจมันสับส
หมั่นไส้ดิ
น สิ่งที่เหมาะสมควรที่สุดฉันควรจะหยุดทุกอย่าง
ไม่ได้ผลหรอก
จะให้ถูกฉันควรระวังและถอยให้ไกลห่างเธอ
วายมาแล้วค่ะ
ผิดที่คิดเกินเลยไปไกล ผิดที่รู้แต่ใจดึงดันแต่คงผิด
อากาศร้อนเนาะ
กันถ้าฉันไม่เปิดหัวใจบอกเธอ ผิดก็รู้แต่ทำยังไงเมื่อใจก็ยังพร่ำเพ้อ
ก็แค่ร้อน
คงผิดก็ตรงที่ฉันรักเธอจนถอนตัวกลับไม่ทัน
นายต้องรับฉันเข้าทำงานโอเคป่ะ?